พูดได้ปะ ทำเสียงย่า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 ได้ปะ ย่าชิ้งชิ้งย่าได้ปะได้ปะ ทำเสียงแบบชิงชิง
ไม่เอา ไม่เอา หืม หรือ
น้องๆก็สามารถโหลดมาเล่นได้นะครับเกมนี้
โอ้โห เออเดี๋ยวแตกเออ เดี๋ยวตัวอะไรวะเนี่ย อะไร
ตัวเยอะจังวะ ตัวอะไรก็ไม่รู้แอนิเมชันโอ้เลื่อนรถแล้วเลื่อนรถแล้วอู้แรงแรงมากโอ้โหน้องโอ้โหดูดิ
อุ้ย โอ้ครับจะตาย แรงเกิน ทุก
เอ้ยล็อกเป้าล็อกเป้า
คนระดมยิงผม เอ้ยระดมยิงไประดมยิงก็
โอ้ไม่นะ
เรื่องโคตรยาก
ขอเอาเล่นมาดิ อัดคลิปอยู่ป่ะเนี่ย
อืม
1,500
ต่อเลย ง่ายๆถูก เมื่อกี้เล่นโหมดยากสุดอะไม่เป็นไรหรอก ไป น่ะโหยิงไม่กี่นัดก็แตกครับ เออแมว
ก็ต้องอ่านคลิปไฟ ไม่เป็น
ไม่ได้เพราะว่าไม่มี Free Fire ในเครื่องนี้
อ๋อ
ง่ายๆยังไงก็ไม่แตกอ่ะ แตกเอ้ย ทำเสียงแปลกๆเว้ยเฮ้ย
ที่แม่งกลับพร้อมกันหมดเลย
เดี๋ยวมาดิ โถ่เอ้ยรับเลือดเหรอ มาดิครับมันไม่ท้าทายครับ มันไม่ท้าทาย มันต้องท้าทายกว่านี้ดิเฮ้ย จะสนุก ไม่เอาอ่ะ อะไรครับเนี่ยโอ้ยเกือบแตก เรดบอม
เปิดหน้าได้เลยเราเล่น เปิดไม่เป็น
อย่าเป็นอย่าพูดดิ มาดิ ไม่พูดเยอะดีกว่า ง่ายๆเล่นไปเถอะ ไปเลยเจอบอสอีกโอ้ยแตก แตก แตก แตกแตกแตกยังไงก็แตกแน่นอนอ่ะแตกแน่นอน แตกแน่นอนแตกแน่นอนแตกแน่นอนอ่ะ
กากจัง
ยอมอ่ะ ไข่ อ๋อพวกนี้โคตรกระจอกอะนะ ยิงไม่กี่นัดก็แตกแล้วอ่ะ
แบบยากดี
ก็เนี่ยแบบยากไอ้สัส ไปเลยไปเลย โอ้เวลด่าน11เองอ่ะตู่ แค่ด่าน11กระจอก
ยิงเฉยๆก็ยิงได้
บอกแล้วว่าเทพจัดอ่ะยิงเฉยๆก็ฆ่าได้อ่ะ ขยับนิดหน่อยขยับนิดหน่อย ขยับนิดหน่อยอ่ะอึ๊บข้างนอก คิดว่าผมกระจอกนะเหรอ อ๋อเทพเทพ เบเบ้ easy ครับผม เฮ้ย ไม่อยากพูดมาเจ็บคอ ฮ่อฮ่อฮ่อไม่มีอะไรดีสักอันหนึ่ง ขยับนิดหน่อยขยับนิดหน่อยขยับนิดหน่อย ง่ายว่ะด่าน17แล้วโอ้โหแป๊บเดียวเดี๋ยวก็ด่าน50เฮ้ย ขอถอยคำพูด เด็กครับผม กระจอก easy ว่ะ โคตรดี กระจอก ว่ะไอ้น้อง อุ้ยบอสอีกแล้วเป็นอะไรนักหนาเนี่ยเป็นอะไรนักหนาครับเนี่ยโอ้โหเอาแต่บอสเอาแต่บอสมาให้เป็นอะไรครับเนี่ย โอ้ จะแตกก็วันนี้แหละ จะแตกก็วันนี้แหละจะแตกก็วันนี้แหละ จะแตกก็วันนี้แหละ หมุนเลยหมุนเลย รอโอ้ได้ตังค์อ่ะไม่ดีเลยถู ได้ละ มาช็อต มาตีช็อตเนี่ยแหละดีที่สุดแล้ว ตียิงสองดุบดุบดุบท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 ุบ เบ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 อ่ะ ด่าน21แล้วแป๊บเดียวเองอ่ะ เล่นรอเล่นใครเครียด ขี้เกียจนะ เดี๋ยวครูก็บ่นอยู่ว่าทำไมเล่นเกมอ่ะเฮ้ย ชิจะแตก my god โอ้ my god มาดิครับ ก็มาดิเอ้ย
เวล8แล้วเหรอ
โอ้ย ถึงด่านที่24แล้วแป๊บเดียวเอง ด่าน25แล้วไปด่าน26ไปครับไปดิครับมาดิครับมาดิครับมาดิครับเทพจริงก็มาดิครับเทพจริงก็มาดิ บอกแล้วเทพจริงก็มาดิครับ
ไม่รู้ว่าไม่เป็นเวรเหมือนเล่นเกมได้
คุณไม่ได้เทพหรอกคุณก็สู้ผมไม่ได้หรอก
เวลกระจอก
อ๋อไม่ได้เล่นกับเฟรมอ่ะเฟรมไม่มาเขาโอ๊ตก็ไม่มา ผมเล่นกับเพื่อนเลยอ่ะ ติดธุระกันทั้งหมด
อะไร
หลอกว่าติดธุระไงหลอกว่าติดธุระ อีมาดิ มาดิครับ อ๋อเดี๋ยวโดนครูด่ามาเล่นเกมมาดู แอบเล่นก็ได้นิดหน่อยเอง นิดหน่อยเอง นิดหน่อยเองอ่ะนิดหน่อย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  นิดหน่อยเอง โคตรเสียงดังเลยว่ะที่โรงเรียนเนี่ย ดังโคตรเลย นั่นหรอ โอ้ง่ายๆว่ะเบเบ้ ไม่ได้ขามไม่ได้ขามนะจริงก็มาดิ โอ้ยใกล้จะด่านสุดท้ายแล้วนี่ แป๊บเดียวด่าน30กว่าแล้วอ่ะ33แล้วเดี๋ยวก็ถึงด่าน50 ฟีดี้แช่แข็งแช่แข็งแช่แข็งอ่ะ อะไรครับเนี่ย แตกให้หมดแตกแตกแน่นอนแตกดิ อ๋อไม่ได้ กูมันจะแตกผมก็มันจะแตกแล้วอ่ะ จินตนาการไปเอง เราไม่เคยฆ่าใครตายนะ การต่อสู้ไม่สมควร ไม่ควรทำในชีวิตจริง โอ้ อาจไม่ค่อยพูดเยอะเพราะว่าอยู่ที่โรงเรียนด้วยแหละก็ น้อยๆนะ มาดิมาดิครับ ยิงอะไรมายิงอะไรมาครับ ยิงอะไรมาครับ ยิงอะไรมา ยิงอะไรมาครับ ถ้าเทพจริงก็มาดิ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  เทพจริงมาเลยเทพจริงมาเลยเทพจริงมาดิเทพจริงมาดิ เร็วตันเร็วมาดิ เฉลบไป ไป เวลาเวลถึงสูงแล้วมันไม่ค่อยแน่ละ เดี๋ยว คลิปนี้อาจจะไม่ถึง50ก็ได้ด่าน อันนี้ด่านนี้แล้วจบเลย ก็ขอลาไปแค่นี้นะครับสวัสดีครับผม